เนาะ เออฮะแม่นหยังน้องก้อยว่าแม่นหยังเห็นน้องก้อยเป่าเค้กเด้อ เด้นี่เฮ็ดงานวันเกิดนี่ยาสายเด้อนี่ เอออยู่ดีมีแห้งเพิ่นว่าอายุมั่นขวัญยืนเพิ่นว่าเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทร แก่บ้านแก่เมืองได้นี่ได เจ้าสบายดี อ่ามื้อนี้ถือว่า เป็นมื้อสำคัญอันหนึ่งเนาะ เพราะว่ามื้อนี้อยู่ทางบ้านนี่ก็ได้มีการ เขาเจ้าจะจัดงานวันเกิด อ่างานวันเกิดที่บ่คือไผ และก็งานวันเกิดที่แปลกเนาะที่บ่เคยได้เห็นมาในเมื่อก่อน แต่ปัจจุบันนี้พวกเขาเจ้าเฮ็ดงานวันเกิด เขาเจ้า เฮ็ดมีการเป่าเค้ก แล้วก็มีการ อ่าเชิญหมู่มา กินเลี้ยงกันเนาะเฉพาะงานนี้ แม่นจะบ่ได้มีการกินเลี้ยง และก็จะบ่ได้มีการเป่าเค้ก เพิ่นจะเฮ็ดงานแบบงานบูฮาน งานบูฮานก็เป็นงานวันเกิดเนาะเพราะว่าเป็นงานของผู้เฒ่าเด้อพี่น้องเด้อ และเพิ่นจะเฮ็ดแบบใดเฮ็ดวิธีใดเนาะเพื่อสืบฮอยตาว่าฮอยปู่ ฉะนั้นแหละ ขอเชิญอ่าบรรดาท่าน ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าจะเป็นจั่งใดไปพู้นแหละ ทางเขต ทางใต้เนาะสนทางใต้บ้านใต้แต่ว่าไกลเติบเด้อพี่น้องเพราะว่าบ้านนี้ก็เป็นบ้านนอก อ่าไปเบิ่งนำกันเด้อ เห็นในมื้อนี้แหละผู้ข้าเองก็สิได้เห็นนำกันเนาะไป เชิญสละละไป <laughs> เชิญเชิญเชิญบัดนี้ ไปเด้อ เอาย่างไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อ โอ้ย กล้องก็บ่โฟกัสซ้ำบัดนี้ ย่างนำทางนี่แหละไป เพื่อจะไปฮอดก็ไกลเติบได้ ไปเด้อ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 ไปเบิ่งงานวันเกิดเด้อพี่น้องเด้อ เด้อมาฮอดแล้วเด้อ นี่เด้นี่ โอ้ยบ่เห็นเค้กเนาะคือสิแม่นเพิ่นสิบ่ได้เป่าเค้กนี่สงสัยย้านได้เป่าตั้งแต่น้ำต้มอยู่ นี่มาฮอดแล้วอันนี้เรือนบ่อนเพิ่น จัดงานวันเกิด มีแต่ญาติพี่น้องเดี๋ยวนี้กำลังรับประทาน เออ น้องก้อยก็มานำ นี่เด้ เออ แต่งผ้าขาว แต่งไว้แล้ว
เรื่องนั้นทีนี้ก็มีนะ เออ
กำลังแต่งอันนี้ละเค้กนะคือสิมันเค้กแล้วเนาะเออฮะแม่นหยังน้องก้อยว่าแม่นหยังเห็นน้องก้อยเป่าเค้กเด้อนี่นี่เฮ็ดงานวันเกิดนี่ยสายเด้อนี่เอออยู่ดีมีแห้งเพิ่นว่าอายุมั่นขวัญยืนเพิ่นว่าเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้แก่บ้านแก่เมืองได้นี่ไดงานวันเกิดมื้อนี้
กันเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสาจลาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โมสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยามัสสปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุอิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเรนะสุขติงยันติสิเรนะโภคสัมปทาสิเรนะนิพุติงยันติตัสมาสิรังวิโสทะเย
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าเต พาภิกษุสงฆ์ผู้เจริญผู้มุขน้อยทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหาร
อันนี้เป็นการจัดงานวันเกิด
ปัจจัยไทยทานทั้งหลายเหล่านี้
ของ ย่าใหญ่เพิ่นเนาะ
แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงหา ของหมู่ขน้อยทั้งหลายเพื่อ
ต่อมาก็ให้ทานรักษาศีลจำเริญเมตตาภาวนา ก็เป็นการสั่งสมบุญคือกันเนาะ เอ่อ อย่างเพิ่นจังว่าเห็นคุณค่าเนาะเห็นคุณค่าของคุณงามความดี อ่าเพราะว่าความดีนั้นเป็นชื่อของบุญเพิ่นก็เลยเฮ็ดในวันเกิดเพิ่นเนาะ อ่าวันเกิด วันเกิดทางศาสนาพุทธก็คือเฮ็ดคุณงามความดีนี่แหละ ดีในบางเทื่อ มาเป็นมาแต่เกิดก็มีเห็นบ่ คนเกิดมาบ่สมบูรณ์ อันนั้นก็คือเกิดจากกรรม ส่วนว่าเฮานี่เฮาสิยังแข็งแรง แข็งแรง ถึงว่าโรคภัยจะเข้ามาบังเบียดก็ด้ามเล็กด้ามน้อยเนาะ อ่าผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอันนี้ถือว่าเฮาเป็นผู้มีบุญหลาย อย่าได้ประมาทในคุณงามความดีใน บุญในกุศลที่เฮามี เอ่อ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะจึงขออนุโมทนา บุญนำเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ทางพญาทองสายสิริยะสิริยาเนาะได้มาเฮ็ดผ้าเข้าในมื้อนี้ เป็นจำนวน ห้าผ้าเนาะเพื่ออุทิศถึงดวงวิญญาณของแม่คำกองผู้เป็นแม่ แล้วก็พ่อสิงห์สิริยา ที่ได้ล่วงลับไปแล้วเนาะ ขอให้ดวงวิญญาณของท่านทั้งสองนี้หากรับรู้รับทราบ หากมารับด้วยวิธีใดก็ขอผลบุญเหล่านี้ จงไปค้ำไปสู่ให้เพิ่นพ้นจากทุกข์ถ้าถึงสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ขอ อ่าส่วนผลบุญเหล่านี้จงเป็นปฏิพรย้อนคืน มาตอบสนองให้พ่อย่าทองสายพร้อมด้วยครอบครัว ลูกเต้าเหล่าหลานญาติมิตรสหายทั้งหลาย จงเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนด้วยกันหมดทุกท่านทุกคนด้วยเถิด ทุกขปัตตาจะเนทุกขพยาปันตาจะเนมยาโสขปตา ตุสัพเพปะมิโนเอตวันตาจะอัมเมสัมปตังปุญญสัมปทัง วานุโมทันตุ
อันตธานิ มายังพันเต อาวุธสามาพาหุกิตนามายังพาหุกรณียา
ศรัทธาตรงนี้
บัดนี้ก็แม่นเกียมให้ทั้งครูบาผูกแขนเนาะ นี่เป็นงานวันเกิดของพ่อย่าทองสาย
ญาติแน่ ญาติเออญาติญาติโยมเออ เออนั่นแหละ แขน นับนับไปเยอะ อาธนาเย็นจริงเด้อ
เออจริงคำพู
ครับ อยากให้ตามขอญาติโยมหลายเติบ
โอ้ใส่สัพพยาแล้วติงติงหาปฏิหาปฏิกันตัง เออ เอาใจเอา เอาแก้ว คอยคุ้มแล้วให้เจ้ายันให้เจ้ามันเจ้าเยืนเด้อใหญ่คงยืนสูงคงฟ้าคงดังฟ้ากาดังตะเวนอายุมัน
มันสิควงขอญาติก็คือการไปหัวอย่างเงี้ยโอ้ตกปีศาจขอลมขอตายขอเจ็บขอไข้ขออะไรขอดีขอพระสุขขอพระเสาแสขอราหู
อันนี้ก็แม่นผูกให้ทั้งภรรยาเพิ่นเนาะบัดนี้เนาะ
ขอลัคนาต้องรักต้องแฟนต้องกายต้องไปได้ ไปนำตะเวนตกนกเข้านอนบ่เด้อคอตัวตนชนตัวเนื้อก็ไข่เหือในพิงก็ให้นี้ซ้ำในวันนี้ขอหมอเว้นเข็นมือเศร้าเอากับกายให้นี้ไปซะมื้อนี้วันนี้
อืม
สวากขาโตภควตาธัมโมข้าพเจ้าขอโอกาสอาราธนาพระธรรมเจ้าเก่าประการสิบข้อปาริยติธรรมจงเสด็จมารักษาขวัญมยานี้ให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายสัพพะเคราะห์เสนียดจังให้ทั้งหลายทั้งปวงนับแต่มื้อนี้เป็นต้นไปให้เจ้าเจริญโดยอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาราธิการทานาสารธรรมสารสมบัติอุอะมุมะมุนขึ้นมีเลื่อนลดเหลือเสาได้ง่ายเยินเยินธรรมญาเด้
สาธุ
อเศร้า
สบายดีเนาะบัดนี้มื้อนี้ผู้ข้าเองจะถาม ในมื้อนี้เนาะจุดประสงค์ของการเฮ็ดงานวันเกิด เป็นจั่งใดจั่งคือว่าบ่ได้เฮ็ดคือพวกเด็กน้อยพวกวัยรุ่นพวกหยังเขาเจ้าเฮ็ด คือว่ามาเฮ็ดอยู่ในวัดวาศาสนาแนวนี้ หรือว่าเคยเฮ็ดมาตั้งแต่ก่อนนี่แบบนี้บ่หรือแนวใดเนาะอยากให้ ทางท่านนี่อธิบายสู่ฟังแหน่เนาะเดี๋ยวนี้บ่เข้าใจเด้เดี๋ยวนี้นะเห็นแต่เขาเป่าเค้กนี่บ่ได้เป่าฮอดเค้กนี่
บ่มีดอกเค้ก
<laughs> เป่าแต่เทียน เอ้า
เออ เดี๋ยวนี้อยากอยากว่าแนวนี้เนาะ
เชิญอธิบายสู่ฟังหน่อยเด้อ
ก่อนอื่นหมดนี่ ให้เข้าใจว่า อันวันเกิดนี่นะ มื้อเราเกิดทำอิฐเนาะ
โดยโดย
ถือว่าแม่นมื้อที่แม่หั้นเจ็บปวดทรมาน
โดย
เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเนาะ คันซั้นแหละเราเฮ็ดบุญวันเกิด ควรสิระลึกถึงคุณงามความดีบุญคุณของมารดาบิดาผู้เพิ่นอันน่ะสร้างเรามาหั้นแหล้วว่าซั้นซะ
โดย
เฮ็ดแนวใดจั่ง เวลาเพิ่นบ่อยู่เราก็ทำบุญหา ถ้าว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ลูกเต้านี่ก็ก็ควรมาสมมาคารวะ ฮู้บุญฮู้คุณพ่อแม่หั้นแหละเนาะ
โอ้
คันว่ามันยากไกลอยู่ไกลมาบ่ท่วงถึงกันก็ยกโทรศัพท์เห็นหน้าก็สิยังดีสิดีใจอยู่ส่งหั้นนะ
โดย แม่นแหละ
คิดคิดว่าอันนั้นแหละแม่นความความหมายของวันเกิดเนาะ เออ เรานี่แม่นเป็นคนที่ว่าถือศาสนาพุทธ สิ่งที่ดีที่สุดต่อจิตต่อใจก็แม่นเฮ็ดได้ทำบุญหาเพิ่นหั้นแหละ เวลาเพิ่นบ่อยู่หั้น
เวลาเพิ่นบ่อยู่นำเราเนาะ
เฮ็ดแนวนี้เออ ก็แม่นวัฒนธรรมของคนลาวเรา อันพวกเพิ่นเฮ็ด เออ มีเค้กมีหยังมีฉลองมีกินดื่มอันนั้นก็เรื่องของวัฒนธรรมเขาเจ้าเนาะ อ่า แล้วแต่ของเพิ่นนั่นน่ะ อ่า
โดย
เราก็ควรรักษาของเราว่าซั้นซะ
แม่น แม่นแล้ว
ว่าซั้นซะ ว่าแนวนั้นแหละ อันเพิ่นเหตุผลว่าแนวนี้เป็นหยังต้องเฮ็ดตัวนี้แบบนี้อ่า ก็คิดคิดว่าแนวนั้น อ่า ลูกหลานก็คิดเบิ่งหั้นแหละเนาะ อันนั้นมันแม่นวัฒนธรรมสังคมตะวันตกเขา ก็เฮ็ดผิดบ่ก็บ่มีไผห้ามดอกหวา <laughs> เรื่องจิตไผใจมันเนาะ
ถือว่า
เรื่องมัก เออแต่
เฮ็ดไปตามความมักเนาะ
เออ แต่ว่าอันของของลาวเรานี่ก็
อันนี้แม่นว่าสืบทอดจากทางบูฮานเนาะ
ควรรักษา เจ้า ควรรักษาไว้ คนเราเราถือศาสนาพุทธเด้เนาะ อ่า
เจ้า
อันนั้นละ
เอา คันซั้นก็ขอขอบอกขอบใจเนาะในระหว่างอ่าศาสนาและก็คุณบิดามารดาเนาะที่เพิ่นได้อนุรักษ์กันไว้ ถือว่าในเป็นสองคู่นี้แม่นว่าให้คู่อยู่ประจำจิตประจำใจของผู้ที่ยังเป็นคนเนาะ ดังนั้นแล้วเพิ่นจึงว่าได้เยื้องทางให้พวกเราเห็นบ่มีการพบปะสังสรรค์และก็บ่มีการที่ว่ากินเลี้ยงกันเนาะ แล้วก็บ่มีการเป่าเค้กจูดหมากกะปุ้งอีกก็มีตั้งแต่ว่ามารับศีลในฟังธรรม ถือว่าในมื้อนี้ก็ถือว่ามีความดีอกดีใจ แล้วก็ผู้ข้าเองก็ขอขอบอกขอบใจทั้งอาจารย์ใหญ่ เจ้านี้ต่อไปก็ขอให้มีอายุวัณโณสุขังพลังสุขภาพเข้มแข็งเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรแก่บ้านแก่เมืองให้อยู่ดีมีสุขตลอดไปก็ข้าเทินสาธุเอา เด้หลังจากนั้นก็ได้รับประทานอาหารได้เด้อบัดนี้เด้อ รับประทานอาหารร่วมกันบัดนี้ มีความสมานสามัคคี อ่ากิน พาข้าว วันเกิดเด้อมื้อนี้เด้อกินอยู่วัดอยู่วาพี้แหละ นะนี่แม่นการสามัคคีเนาะกินข้าวสามัคคีบัดนี้อยู่ทางวัด ข้าวสามัคคีเด้อมื้อนี้เด้อมื้อนี้เป็นมื้องานวันเกิดของพ่อย่าทองสาย